สวัสดีค่ะ ตั๊กฟูริชนะคะ วันนี้น้องตั๊กจะมาสอนวิธีการใส่ชุดแต่งงานแบบซิปนะคะ ที่ถูกต้อง อันนี้คือเป็นคลิปใหม่เลย เพราะว่าคลิปเก่าเนี่ยไม่ละเอียดพอนะคะ วิธีการใส่ชุดแต่งงานเนี่ยน้องตั๊กค่อนข้างซีเรียสตรงช่วงของเกาะอกค่ะ อย่างเห็นจากที่น้องตั๊กถ่ายเนี่ยคือการใส่เกาะอกที่แบบต่ำไปนะคะ จุดสังเกตคือต่ำจากรักแร้เกินกว่า 1 นิ้วนะคะ ต่ำกว่ารอยพับรักแร้เกินกว่า 1 นิ้วนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งค่ะ คือใส่แบบสูงไปนะคะ ยกขึ้นโอเค นี่คือการใส่เกาะอกที่สูงไปนะคะ ลักษณะเหมือนแบบชิดกับ รักแร้เลย คือคำรักแร้เลยอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ถูกต้อง อันนี้เขาเรียกเกาะบ่านะคะ ไม่ใช่เกาะอกนะคะอ่ะทำเกาะอกให้พอดีเลยค่ะ คราวนี้คือเนี่ยค่ะ ประมาณนี้คือถือว่าใส่เกาะอกพอดีแล้ว คราวนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ค่อนข้างเป็นกังวลคือในเรื่องของใส่แล้วเกาะอกเบี้ยวนะคะอ่ะ อย่างเงี้ยคือเบี้ยว ไม่ถูกต้องนะคะ เบี้ยวไปทางซ้ายหรือบิดไปทางขวาเนี่ยไม่ถูกต้อง วิธีการใส่ก็คือดูตรงกลางของชุดนะคะ ตรงกลางของชุดเนี่ยว่าตรงกับตรงกลางของลำตัวของผู้ใส่ไหม คือช่วงนี้ค่ะ ตรงกับตรงนี้ไหม อันเนี้ยคือตรงแล้ว นะคะ ไม่สูงไปไม่ต่ำไป แล้วก็ไม่เบี้ยวไปทางซ้ายหรือบิดมาทางขวานะคะ คราวนี้วิธีการใส่ชุดแต่งงานแบบซิปค่ะ ทุกครั้งนะคะ ทุกครั้งทุกชุดจะต้องเกี่ยวตะขอก่อนรูดซิปทุกครั้งนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเวลารูดเนี่ย เทคนิคคือต้องดึงหางซิปให้ตึงเท่ากับแรงของหัวซิปนะคะ แล้วก็ค่อยๆรูดขึ้นมา ค่อยๆรูดขึ้นมา อีกคนนึงก็บีบนะคะ ให้ซิปชิดกันไม่ให้ซิปขยักกันค่ะ ค่อยๆรูดแบบนี้ค่ะ นะคะ ค่อยๆรูดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเนื้อเราเนี่ยพับกันจีบกันอย่างเงี้ยนะคะ ให้เอานิ้วค่ะ สอดเข้าไปแล้วก็เขี่ยเนื้อออก นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการใส่ชุดแต่งงานแบบซิปค่ะ